จังหวัดจันทบุรีไม่ได้มีดีแค่เรื่องของอัญมณี ผลไม้และชายทะเล หากแต่ยังได้รับการขนานนามให้เป็นเมืองกีฬา ที่ผู้คนคลั่งไคล้ในการเล่นสนุกเกอร์มากที่สุดแห่งหนึ่ง เป็นทั้งเบ้าหลอมสร้างนักแทงมือโปร และแหล่งผลิตอุปกรณ์ระดับตำนาน วันนี้เราพามาพูดคุยกับอาจารย์กุ้ง เจ้าของไม้สนุกเกอร์แบรนด์ดังระดับโลก เพื่อพบกับคำตอบว่า กว่าจะได้ไม้คิวเกรดพรีเมียมสักหนึ่งด้าม ขั้นตอนต่างๆ มันเป็นเช่นไร
จุดเริ่มต้นจริงๆมันคงจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบว่าไม้มันมาจากไหนครับอาจารย์ครับ
ไม้ส่วนใหญ่มาจากทางอเมริกาเหนือแคนาดาใต้
โอ้ ประมาณพรมแดนสหรัฐกับแคนาดา
แถบนั้นนะครับ
มันคือไม้อะไรครับ
เป็นไม้แอชครับกับเมเปิลต่ำมาจากอเมริกาเหนือลงมาเนี่ย ไม้มันก็มีแต่คุณภาพมันใช้ทำให้คิวไม่ได้
ครับ อ๋อมันต้องอาศัยเรียก ละติจูดประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่คุณภาพถึงจะมีแข็งเหนียวมีสปริง
ไม้พวกนี้ปลูกในเมืองไทยได้ไหม ได้เหมือนกัน
ได้ที่จีนก็มี
ที่จีนก็มี
เมืองไทยก็มีแต่คุณภาพเอามาทำไม่ได้
อาจารย์เคยลองแล้วเหรอ
เคยลองแล้ว
ปลูกแถวไหนครับจันทบุรีเนี่ย
ไม่ใช่ปลูกทางภาคเหนือ
มันไม่ work
ไม่ work ครับ
เพราะฉะนั้นกระบวนการนำเข้าไม้ทุกอย่างเนี่ยถูกต้องหมด
ถูกต้องครับคือไม้พวกนี้ปีหนึ่งเนี่ยเราจะนำเข้าประมาณคอนเทนเนอร์หนึ่ง15 มัดใหญ่ๆนะฮะเราจะใช้ได้อยู่ประมาณสัก 20% อีก 80% เนี่ยขายขาดทุนให้โรงงานทำเฟอร์นิเจอร์อีกที
คอนเทนเนอร์หนึ่งมันได้มาประมาณ
300 แผ่นทั้งหมด15 คลิปก็ประมาณ 4,000 กว่าแผ่น
พูดง่ายๆ คือปีหนึ่งสั่งไม้เข้ามาเกือบ 5,000 แผ่น เหลือนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการทำไม้คิวสนุกเกอร์ได้แค่ 800 แผ่น คือคัดเอาที่ดีที่สุดจริงๆ เท่านั้น
ถามว่าวิธีการทำให้ไม้มันยาวพร้อมแทงเนี่ย
ครับ
จะทำยังไงตอนนี้ไม้มันยาว48 นิ้ว
แทงไม่ได้
แทงไม่ได้มันต้อง
ครับ
57การที่ทำให้57เนี่ย เราก็ต้องต่อความยาวมันออกมา
ครับ
เพื่อให้ความแน่นของไม้เนี่ยมันแน่นขึ้นซับแรงจากหัวเนี่ย ได้ดีขึ้นซึ่งการต่อเนี่ยเราก็จะทำคล้ายๆจำปาแหลม
มันต่อเลโก้เลยอ่ะ
ต่อเข้าไปเลย
อ๋อเข้ากันอย่างนี้เลย
เข้าอย่างนี้เลยครับแล้วมันจะแน่นมากเลย
อ่า
แล้วมันจะต้องตอกลงไปอีกนะครับ
อ๋อ
เนี่ยเวลาตอกออกมาแล้วมันจะเป็นตัวนี้
อ่า อ่า
นะครับ ถ้าน้ำหนักไม่พอเราก็จะใช้ไม้ด้ามตัวนี้
อ่า
มีน้ำหนักมากขึ้นใส่เข้าไป
อ๋อให้น้ำหนักมันรวมกันแล้วมันโอเค
ครับโอเคเราก็ทำ balance ไปในตัว
แล้วเราค่อยมาเหลาออก
พอเราออกปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้าเล็บจำปาเล็บทับเลย ทับตัวนี้เลยมันก็จะเป็นคิวจำปาเล็บแล้วครับ
อ๋อ แต่ถ้าเกิดไม่ทำแล้วผมถือแบบนี้เข้าโต๊ะไปเลย
ได้
ได้
ถ้าแทงได้ <laughs>
อาจารย์ผมบอกมาดูกระบวนการวิธีทำไม้สนุกเกอร์นี่ตกลงพาผมมาซาวน่าฮะ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย ข้างในนี่ร้อนมากเลยอ่ะ
ข้างในนี้คุณอุณหภูมิอยู่ไม่เกิน 35 องศา ถ้ามันเกิน 35 องศาไปเนี่ย ไม้มันจะแห้งแล้วกรอบ feeling ในเนื้อไม้มันจะเสีย
แล้วให้เย็นกว่านี้ไม่ได้เหรอ
เย็นกว่านี้ก็ไม่ได้ มันเป็นไม้ที่เราซื้อมาเป็นแผ่นยาวๆเนี่ยแล้วเรามาตัดหาส่วนที่สวย
ครับ
เรามาเรียงเพื่อไล่ความชื้นออก
อ๋อ
เพราะไม้ที่มาจากต่างประเทศเนี่ยเขาจะควบคุมความชื้นอยู่ประมาณ 35%
เราต้องการกี่เปอร์เซ็นต์
เราต้องการต่ำกว่า 10 ประมาณ
ให้น้ำมันค่อยๆระเหยออกไป
ค่อยๆค่อยๆระเหยออกไป
เหมือนเหงื่อที่เราระเหยขึ้นมาเนี่ย
ใช่ พอมันแห้งเนี่ย เราจะใช้กรรมวิธีนี้อยู่ห้องนี้ประมาณ 2 ปี
คือไม่ได้แค่วางเฉยๆนะครับ แต่ต้องนำเข้านำออกไปไสกลมไสเหลี่ยม จนไม้ตรงและเรียวได้ตามต้องการ ไม้สนุกเกอร์เกรดพรีเมียมแต่ละอัน จึงต้องใช้ความพิถีพิถัน อดทนพยายามกันทั้งไม้ทั้งช่างกันเลยทีเดียวครับ
นี่คือโรงงานทำไม้คิวที่ใหญ่เป็นลำดับต้นๆของเมืองไทยแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะมีทั้งร้อนมีทั้งเย็น
ครับ
นี่เข้ามานี่เย็นสบายเลย
21-22 องศา
โอ้โหเมื่อสักครู่35
ครับ
อันนี้ก็เปิดแอร์นอนได้
ได้ช่างหนีมันนอน
อ๋อมันเย็นสบายนี่ไม้คิวทำไมมันต้องร้อนๆหนาวๆอย่างเงี้ย
พอมันตรงแล้วเนี่ยเราก็มาเข้าห้องนี้เพื่อรอที่จะเสียบทำขึ้นรูปเป็นคิวโดยอยู่ห้องนี้เนี่ยนอกจากอุณหภูมิ
อ๋อ
20-21 องศาแล้วเนี่ยยังมีตัวดูดความชื้นอีก 3 ตัว
คือบ่มเพาะแบบไม้คิวพันธุ์ดีที่พร้อมที่จะนำออกไปจำหน่าย
ครับ ครับ
คือดูแลมันอย่างดีเหมือนลูก
ดูแลอย่างดีครับ
อันนี้เปิดแอร์ตลอดเวลาไหมฮะ
24 ชั่วโมง
อ๋อถึงว่า
2 ตัวสลับกัน
ไอห้องร้อน
ก็ฮีเตอร์ 4 ตัว
ฮีเตอร์ 24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
โอ้ค่าไฟบานนะอาจารย์
เดือนหนึ่งก็ประมาณ 40,000
แต่ละขั้นตอนแทบจะนำเครื่องจักรมาทุ่นแรงอะไรไม่ได้มากเลย เพราะไม้คิวแต่ละอันนั้นมีความละเอียด ทั้งเรื่องของความตรงความคด และการจัดแต่งสอนไม้ ถือเป็นปัจจัยสะท้อนมูลค่าราคาอีกอย่างหนึ่ง จึงต้องอาศัยมันสมอง สัมผัสมือ และสายตาอันเฉียบคมของบรรดาช่าง จัดการผลิตมันแบบทีละด้าม
ใช้ handmade อย่างเดียวครับ อันนี้คือลักษณะความแตกต่างของช่างทำคิวว่าใครเก่งกว่ากัน จะมาวัดกันตรงนี้
ช่างนี่ต้องคัดหน้าตามาด้วยไหม
ไม่คัดครับ อันนี้หน้าโหลสุดแล้ว <laughs> หลังจากที่เราเสียบแล้วเราก็จะอยู่ขบวนการการทำเล็บ
อันนี้ครับ
การทำจำปา
ทำเล็บไม่ต้องไปร้านเสริมสวยเหรอ่ะ
ไม่ต้องฮะอันนั้น <laughs> ที่นี่ใช้กระดาษทรายทำ
โอเคนี่ใช่ไหมครับ
<laughs> อันนี้ครับ อันนี้คือกระบวนการการเจียเล็บเพื่อให้เล็บออกมาได้สวย
จำปาเล็บคือส่วนประกอบหนึ่งที่ทำให้ไม้คิวแต่ละด้าม ดูแพงและดูสวยงาม จะเห็นได้ว่าโรงงานนิชคิวมีการแบ่งช่างออกเป็นกลุ่มๆ จับงานคนละส่วนเพื่อให้เกิดทักษะความชำนาญ
ตอนนี้ก็คือกระบวนการการทำน้ำหนักและ balance อันนี้ก็ต้องใช้ช่างที่มีประสบการณ์
อ๋อ อย่างนี้พี่เขายอดฝีมือเลย
คิวเนี่ยจะออกมาดีไม่ดีก็อยู่ที่คนนี้อยู่ที่
อยู่ที่ balance
balance คิวเหมือนกัน
ซึ่งพี่เขารู้
รู้ฮะ
ปกติพี่แทงด้วยไหม เล่นต้องเล่นเป็นด้วยนะต้องเล่นเป็นถึงจะรู้ใช่ไหม
แทงทุกอย่างเลยคนนี้
แทงทุกอย่างเลยเหรอโอเค
<laughs> คนนี้จะดูแลการทำไม้ปลายทั้งหมด
อ๋อพี่เขาดูแลเรื่องของเวลาในการวางล็อตไหนล็อตไหนอะไรเงี้ยพี่เขาจะดู
อันนี้ก็ต้อง ถึงเวลาที่จะต้องเอาออกมาผ่าหรือยังเข้ามาแต่งตรงได้หรือยังก็เอามาให้ช่างที่แต่งตรง
ครับ พี่เขาจะดูแลเลย
กี่ครั้งแล้วจะเอาเข้าห้องเย็นได้หรือยังอะไรเงี้ย
แล้วที่บอกว่าเซาะร่องคืออะไร
เนี่ยช้อนร่องที่เราจะไปเสียบเนี่ยฮะ
เนี่ยครับ
ครับ
โอ้
คือตัวนี้
ละเอียดมากเลยนะแต่พี่แล้วพี่ดูยังไงครับอันนี้ทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับ อันนี้ก็คือทำให้มันตรงสอน ก็ต้องละเอียดนิดนึง
โอ้แปลว่าต้องทำมาเป็นสิบสิบปีไหมครับถึงจะทำได้
ใช่ใช่ต้องมีอายุงานพอสมควร กว่าจะได้คิวตัวหนึ่งยากอยู่นะครับ
เรียกว่ายากเย็นแสนเข็ญ
ยาก
กว่าจะไปแทงกันแอร์เย็นๆนะ
ครับ
มันต้องอยู่ในสภาวะแบบนี้โรงงานแบบนี้นะครับ
ใช่ใช่ อันนี้ต้องวิธีเช็คก่อนว่ามันตรงจริงไหม
อ๋อ
เส้นที่เรา mark ไว้นะครับ
อ๋อเรา mark ไว้ตรงนี้
ครับ แล้วก็ซ้อเลย
อ๋อเซาะร่อง
อันนั้นเคนซ้อเลย
อ๋อ
เขาเรียกว่าการ ตีจำปาแหลม
ไอจำปาแหลมเนี่ยกับไอตรงสอนเนี่ยมันต้องตรงกัน
ตรงกันเพราะเวลาเราเข้าดำทับเข้าดำทับมันจะไม่สวย
เดี๋ยวมันมึน อ๋อออกเป็นแบบนี้
มันจะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็เช็คงานอีกที
อ๋อ แต่ละอันนี่ยอดฝีมือ
ใช่
นะโอ้
แล้วก็
นี่
ขัดเก็บสีขัดเก็บ รายละเอียดพวกนี้
อืม
ให้มันเนียนอย่าให้มันมีเส้นขวางของกระดาษทราย
อ๋อ ครับ
มันจะเนียนแล้วเนี่ยมันจะไม่มีแล้ว ขั้นตอนนี้คือคิวใกล้ที่จะเอาไปเก็บ งานสีหรือการพ่นแลกเกอร์เพื่อที่จะ ทำให้สำเร็จแล้ว
ก็ต้องใช้ฝีมือเหมือนกันอันนี้
ต้องรู้ว่าจะกดกระดาษทรายเท่าไหร่
แรงมือเหรอฮะ
จะต้องใช้กระดาษทรายเบอร์ไหนไล่จากเบอร์เท่าไหร่ไปจบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ทำไม่ดีอาจจะเสียหายได้
ไม่ตรง
ไม่ตรงก็เสร็จเลยที่ทำมาตลอดกระบวนการอันนั้นเจ๊งเลย
ครับ เจ๊งเลยเจ๊งเลยเจ๊งเลย
สรุปโดยรวมแล้วกว่าจะได้คิวหนึ่งอันมาขายเป็นคุณภาพเนี่ย ต้องใช้เวลาทั้งหมดประมาณ
ที่โรงงานเราก็อยู่ประมาณ2 ปีครึ่งถึง3 ปี อย่างต่ำ
โอ้ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คิวในปัจจุบันที่เขาบอกขายกันเป็นหมื่นก็เพราะว่ากระบวนการทำแบบนี้
ครับ ของเรามีทุกรุ่นตั้งแต่ ล่างสุดจนถึงสูงสุดระดับ 30,000 กว่า 40,000 กว่า 50,000 กว่า 60,000 กว่าขึ้นไป
มีหมดเลย
มีหมดเลย
คิวไอ้30,000กับ60,000เนี่ยมันต่างกันยังไง
ตัวไม้ปลายเนี่ยมันก็ใกล้เคียงต่างกันที่สูตรการทำด้วยมันยากง่ายอยู่ที่ดีไซน์ด้ามด้วยไม้ที่เอาเข้ามาแปะแฟนซีด้ามด้วย
ราคามันก็เป็นไปตามคุณภาพเขาบอกเมืองไทยของเราเป็นโรงงานโลกเลยในการผลิตไม้คิวอันนี้เรื่องจริงเลยฮะ
เรื่องจริงครับเพราะโรงงานใหญ่ๆในเมืองไทยเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก8โรงแบรนด์ยี่ห้อไม้คิวใน Made in Thailand เนี่ย
ครับ
มีอยู่ประมาณสัก 50-60 แบรนด์
อย่างของอาจารย์เนี่ยมีขายไปที่ไหนบ้าง
ทาง UK เนี่ยอยู่ประมาณ 4-5 ประเทศ
UK ก็คือสหราชอาณาจักร
ครับ
ที่มีอังกฤษสกอตแลนด์เวลส์
ใช่ใช่
เขาต้นตำรับของสนุกเกอร์เลยนะเขามาซื้อเรา
ใช่ อันนี้โน้ตฮาวเราก็ได้มาจากเขาเนี่ยแหละ
แต่สุดท้ายเราทำได้ดีกว่าเขาในปัจจุบันด้วยเขามาซื้อเราเขาอาจจะคุ้มกว่าที่เขาผลิตเอง
ใช่ใช่ ถูกค่าแรงเราต่ำกว่า
UK เป็นลูกค้าเราเนี่ยทั่วโลกก็ต้องนับถือเราด้วย
ไม้คิวจากทั่วโลกนักกีฬาจากทั่วโลกใช้เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะ น่าจะร้อยละ 70-80 มั้งมาจากเมืองไทย
จะติดป้ายเป็นแบรนด์อื่นอะไรก็ว่ากันไปแต่ที่เห็นในทัวร์ที่เป็นมืออาชีพเล่นเนี่ย
ใช่ครับใช่ ครับ
70-80% เนี่ย Made in Thailand ตลาดยังโตได้อีกไหมฮะ
ตอนนี้ทุกประเทศทั่วโลกสนุกเกอร์มันเริ่มบูมขึ้นแล้วนะจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ประเทศอื่นยกเว้นประเทศไทยเนี่ยนะคนที่จะเล่นสนุกเกอร์ได้เนี่ยคือต้องเป็นบ้านที่มีเงิน แล้วก็เป็นผู้ดีแต่บ้านเราเนี่ยปัจจุบันก็ขาวขึ้นเยอะเป็นกีฬามากขึ้นนะครับมันก็ต้องให้ทางผู้ใหญ่เขามองเห็น
ครับผม
ว่าความสำคัญของกีฬาประเภทนี้มันจะไปในทิศทาง ที่ดีกว่านี้ได้ยังไง
สนุกเกอร์ในเมืองไทยเหมือนมีโลกคู่ขนาน2ใบที่แตกต่างกัน มุมหนึ่งถูกจัดเป็นประเภทหนึ่งของการพนันตามพรบการพนันพ.ศ. 2478 มีรายละเอียดข้อห้ามต่างๆมากมายและการเปิดกิจการต้องอยู่ภายใต้การควบคุม แต่อีกมุมหนึ่งนักสอยคิวหลายต่อหลายคนก้าวไปสร้างชื่อเสียงในเวทีอาชีพและมหกรรมกีฬาต่างๆลงแข่งขันในนามนักกีฬาทีมชาติติดธงไทยไว้ที่หน้าอกเสื้อ ธุรกิจผลิตไม้คิวเป็นอีกภาคส่วนหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงในฐานะโรงงานโลก ในแต่ละปีส่งขายทำรายได้เข้าประเทศจ่ายภาษีให้แก่รัฐบาลเป็นจำนวนไม่น้อย และยังมีช่องว่างให้เติบโตได้อีกมาก
ผมได้ยินเดี๋ยวนี้ตะวันออกกลางที่เขามีเงินเนี่ย
เยอะมาก
เขาก็มาเล่นกันเยอะ
เขามาสั่งของจากเมืองเราไป
มีลูกค้าไหม
มีหลายประเทศอยู่
มีอะฮะ
ครับมี
ซึ่งกำลังซื้อเขามหาศาลลูกค้ามากขึ้นเขาสั่งซื้อมากขึ้นคนก็มีงานทำแบบใช่ไหม
ครับ ก็คนในบ้านเราใกล้ๆบางคนทำสวนอยู่ช่วงฤดูพักจากสวนก็มาทำคิว
เอาทุกวันนี้จันทบุรีของอาจารย์ก็ใช้แบบนี้
แบบนี้ครับ
ก็คือเขาก็มีรายได้เสริมมีงานมากขึ้นมีเงินมากขึ้นปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นเทรนด์นะในการส่งเสริมเรื่องของอุตสาหกรรมกีฬาเขาบอกว่ากีฬานี่ไม่ใช่แค่แข่งอย่างเดียวแล้วเขาก็ต้องการทำให้ธุรกิจกีฬาที่เกี่ยวข้องหมุนเวียนไปด้วยเพื่อสร้างงานสร้างรายได้
ครับ ครับ ครับคือนโยบายที่ออกมาเป็น ลายลักษณ์อักษรเนี่ยเป็นโครงการต่างๆเนี่ยดีมากแต่พอลงมือปฏิบัติแล้วมันทำไม่ได้การที่จะนำเข้าเรื่องไม้อาทิเช่นไม้ดำเนี่ยไม้ดำเนี่ยอีโบนี่เนี่ยซึ่งมีมากทางใกล้บ้านเราเนี่ยเขมร
อ่ะ จันทบุรีไปเขมรนี่นิดเดียว
เนี่ยติดแต่เอาเข้าไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
มันผิดกฎหมายขออนุญาตเอาเข้ามาเคยติดต่อเสียภาษีมันก็ทำไม่ได้ผลสุดท้ายคนที่เอาไปคือใครเมืองจีนญี่ปุ่นฮ่องกงเอาไปหมดสุดท้ายเราใช้วัตถุดิบตัวนี้เราต้องสั่งมาจากจีน
อ้อมไป
อเมริกา เพราะไม้ตัวนี้มีอยู่ที่แอฟริกา
ครับ
เราสั่งจากแอฟริกาเข้ามาก็ไม่ได้ติดข้อกฎหมายเยอะแยะหมด
ต้องไปสั่งผ่านอเมริกาต้นทุนก็ขึ้นอีก
โอ้มหาศาลจากเขมรเนี่ยอยู่ประมาณสัก350 บาทด้ามหนึ่งนะสั่งจากจีนตก800 บาท
ถ้าอาจารย์สามารถนำเข้ามาได้
ครับ
ทางตรงเลยก็จะมีต้นทุนเหลือเฟือที่จะไปเลี้ยงดูลูกน้องค่าคิวก็จะราคาถูกลงคนก็จะเล่นกีฬานี้ง่ายขึ้น
ครับ ครับ
ไอ้เรื่องนี้เคยคุยกันอย่างจริงจังไหมอาจารย์
ก็เราก็ไม่รู้จักผู้ใหญ่คนไหนที่จะไปคุยด้วย <laughs>
สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่องอิเดมิสึ
ไอ้ที่เมื่อก่อนเขาบอกว่านักกีฬาไทยเก่งกว่านักกีฬาจีนจนวันหนึ่งวันนี้ในทัวร์นักกีฬาจีนเต็มไปหมดเลย
อืม เขาถือว่าเขาแซงเราแล้วแหละ
แต่เรื่องคิวเนี่ยวันนี้อาจารย์พูดเต็มปากว่าเขายังตามเราไม่ทันแต่อนาคต
อืม อืมใช่ 5 ปี 10 ปีไม่รู้ พูดถึงโต๊ะสนุกเกอร์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเมืองจีนซื้อจากเราเราผลิตขายทั่วเอเชียหมดเลยแต่ปัจจุบันเราต้องซื้อจากจีนนะจีนเขาแซงเราแล้วเรื่องโต๊ะเนี่ยด้วยปัญหาหลายๆอย่างที่คนประกอบกิจการโต๊ะสนุกไม่สามารถที่จะทำเองได้
เริ่มจากนักกีฬาเขาตามหลังเราเขาแซง
ใช่แซง
โต๊ะเขาตามหลังเราเขาซื้อเราทุกวันนี้เราซื้อเขา
อ่า อ่า ใช่
คิว
อ่า
วันนี้เรานำเขาอยู่
ใช่
แล้วจะยังไงต่อไป
<laughs> คิดเอาละกัน